สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ JC Store กับผมพนักงานชาวนะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาพบกับสินค้ามากมายหลายหมื่นรายการนะครับของบริษัท Joy and Coin Corporation นะครับซึ่งบริษัทของเรานั้นมีสินค้าโอ้โหเรียกว่าครอบคลุมทุกอย่างจริงๆนะครับตั้งแต่ของใช้ภายในบ้าน หรือว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพเรื่องของความงาม วันนี้ก็เช่นเดียวกันครับที่สำคัญเนี่ยรายการนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมมาพบกับโปรโมชั่นสุดพิเศษ พี วี ที่เหลือเชื่ออย่างแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะวันนี้ใครที่สนใจในเรื่องของผิวพรรณนะครับ ความงาม แล้วก็ต้องการจะสตาร์ฟอายุผิวของตัวเอง ให้คงอยู่อย่างดีที่สุดไว้นะครับ ตอนนี้ก็ต้องหนีไม่พ้นเรื่องแฟชั่นของคอลลาเจนเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์คอลลาพลัสนั่นเองครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับสุดยอดมากๆคุณผู้ชม เพราะว่าเป็นที่ที่เขาบอกว่าสกัดจากวัตถุดิบที่ดีที่สุดในโลกนะครับ โดยคอลลาพลัสนั้นเอามาจากปลาทะเลน้ำลึก แล้วก็ไม่ใช่ลึกธรรมดานะครับผู้ชม เป็นเขตปลาทะเลน้ำลึกที่อยู่ในเขตหนาวเย็นด้วย ซึ่งหมายความว่ากว่าจะได้มานั้นต้องยากเย็นแน่ๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็บอกว่าเอามาจากแถบอเมริกานะครับ รวมกับวิตามินซีครับผม เพราะว่าเวลาเราทานคอลลาเจนแล้วนะครับ เขาจะต้องมีการที่ใช้ควบคู่กับวิตามินซี มันจะสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างดีนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยภายในเม็ดก็มีวิตามินซีมาด้วยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยังมีธาตุสังกะสีนะครับที่สามารถบำรุงผิวพรรณแล้วก็บำรุงกระดูกได้อีกด้วยนะครับ โดยแหล่งวัตถุดิบที่ดีนะครับ เราใช้วัตถุดิบคุณภาพสูง แล้วก็เป็นปลาทะเลน้ำลึกของอเมริกาอย่างที่บอกไปนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นคอลลาเจนที่ได้ hydrolysate นะครับ แล้วก็เป็นผสมแร่ธาตุที่สำคัญก็คือสังกะสีที่ผ่านการ chelation แล้วก็เป็นวิตามินซีที่มีคุณภาพสูงนะครับผม แล้วก็มีส่วนผสมที่คงที่ลงตัวอย่างแน่นอน ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าคอลลาเจนสมัยนี้นะครับ บางคนเนี่ยเวลาที่เราอาจจะไปสัมผัสผิวเพื่อน แล้วก็รู้สึกว่ามันลื่นๆ มันเงาๆ มันดูเต่งตึง หลายคนก็บอกมาว่ากินคอลลาเจนนั่นเองนะครับ แต่คอลลาเจนสมัยนี้นะคุณผู้ชมหาง่ายมาก มันเยอะจริงๆ เราเปิดใน Instagram แป๊บเดียวเราเจอแล้ว เราเจอตั้งแต่คนที่ไปหาซื้อตามสำเพ็งหาซื้อตามตลาด แล้วก็มาผสมทำแบรนด์ขายเอง อันนั้นก็ถามว่าทานได้ไหม ก็มีคนทาน แต่ถ้าเกิดผมเลือกการที่เราจะทานอะไรเข้าไปในร่างกายเรา อันนี้เรื่องสำคัญมาก ผมขอดูจากแหล่งวัตถุดิบแหล่งที่มาซะก่อนนะครับ และที่สำคัญถ้าเกิดว่าเป็นของที่รายการ JC Store แนะนำ ผมคิดว่าอันนี้เนี่ยโอ้โห คุณผู้ชมวางใจเรื่องคุณภาพได้เลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยด้วยการทำครั้งนี้นะครับ เป็นเทคโนโลยีที่สุดยอดมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมสังเกตได้หลายคนกินคอลลาเจนนะครับ แล้วก็จะรู้สึกว่าทำมาจากปลาทะเลน้ำลึกดังนั้นเนี่ยมันจะมีความคาว มันจะมีความเหม็น เวลากินเนี่ยต้องผะอืดผะอมมาก แต่อันนี้ขอบอกว่าเป็นเม็ดทานง่าย แล้วก็ฟิล์มที่เคลือบเม็ดเนี่ยเคลือบสองชั้น นวัตกรรมตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าใช้งบประมาณสูงมากในการที่จะผลิตเม็ดขึ้นมานะครับ เป็นเครื่องอัด แล้วก็ขอย้ำอีกทีว่าเป็นฟิล์มสองชั้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็มีการแต่งกลิ่นให้รับประทานง่ายหอมผมเคยลองแล้วผมนี่ผมการันตีได้เลยนะครับที่สำคัญสรรพคุณตรงนี้นะครับจะสามารถช่วยในเรื่องของริ้วรอยบนใบหน้านะครับแล้วก็กระชับผิวพรรณให้เต่งตึงแล้วก็ขาวใสแก้ปัญหานะครับป้องกันการชราแล้วก็ช่วยในเรื่องของกระดูกแล้วก็ต่อมลูกหมากได้ด้วยนะครับผมโดยวิธีการรับประทานนะครับก็รับประทานวันละหนึ่งเม็ดวันละหนึ่งครั้งแค่นั้นเองก็จบแล้วก็คือถือไว้กล่องเดียวแล้วก็บางคนเนี่ยเขาบอกว่าเวลาจะทานคอลลาเจนทีนึงยุ่งยากมากเพราะว่าโอเคมีคอลลาเจนกล่องนึงต้องผสมวิตามินซีอีกแต่อันนี้ก็คือรวมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทานได้เลยนะครับโดยวิตามินซีไม่ต้องบอกคุณผู้ชมอยู่แล้วเพราะว่าเป็นเรื่องของที่ วิตามินซีเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการที่เราเป็นโรคง่ายๆก็จะไม่เป็นนะครับผมโรคหวัดโรคอะไรอย่างนี้บางคนกินวิตามินซีอย่างเดียวไหนๆกินแล้วก็กินคอลลาเจนไปด้วยเลยผิวพรรณก็จะดีด้วยนะครับโดยวิธีการสั่งซื้อนะครับอย่างที่เราย้ำเตือนกันเสมอนะครับว่าคุณผู้ชมสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอยู่ที่บ้านก็สามารถทำได้นะครับดาวน์โหลด เจ ซี เอ็ม Commerce มานะครับโดยเปิดไปที่ App Store หรือว่า Play Store นะครับดาวน์โหลดขึ้นมาเข้าไปคลิกนะครับสมัครสมาชิกก่อนแล้วก็ให้เรียบร้อยก็จะสามารถอยู่บ้านก็ช้อปปิ้งได้แล้วก็โอนเงินผ่านอินเทอร์เน็ตก็ได้หรือไปธนาคารก็ได้หรือบางคนบอกว่าถ้าเกิดยังไม่สะดวกโอ้โหตอนนี้ JC Store แล้วก็ เจ ซี Shop ของเรานะครับมีเยอะแยะทั่วทุกประเทศทั่วทั้งประเทศเลยแล้วก็มีประเทศเพื่อนบ้านด้วยก็หาซื้อได้ง่ายมากๆนะครับครั้งหน้าจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรอ้อลืมบอกไปอย่างหนึ่ง พี วี ของตัวนี้นะครับผมจะราคาปกตินะครับอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทนะครับแต่ว่าสมาชิกจะซื้อได้ในราคา สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทและที่สำคัญ พี วี ขอบอกไปอย่างสุดท้ายเพราะว่าหนักแน่นมากตัวนี้กล่องหนึ่งได้ถึง แปดร้อยห้าสิบ พี วี นะครับก็ฝากไว้ด้วยและครั้งหน้าจะเป็นผลิตภัณฑ์ทางด้านไหนได้ พี วี อย่างไงนะครับก็ต้องมาดูในรายการ JC Store วันนี้ชาวต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ